เรามาถึงเมืองน็องต์แล้วครับ เราพักที่เมอร์เคียว ซึ่งอยู่โรงแรมอยู่ใน city center นะฮะเขาทางเข้ายากนิดนึงเราหลงไปหลงมากว่าจะเข้าได้ แล้วก็เดินออกมาประมาณ 350 เมตรฮะ แล้วก็เจอ château นี้ฮะ เป็น château นี้ ครับ ก็ที่นี่จะมี château แล้วมี cathédrale เมืองน็องต์นี่คือเป็นเมืองแรกของลัวที่อยู่ทางภาคตะวันตกของลุ่มแม่น้ำลัวนะฮะ ก็เป็นเมืองจุดแรกที่เรามาลุ่มแม่น้ำลัวเป็นเมืองแรก อันนี้ก็เป็น château แรกที่เราจะเข้านะครับ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันครับ เป็นแผนผังครับของ château นี้ แล้วก็ใหญ่อยู่นะ เข้ามาข้างใน งานคุณพราวสวยไหม มาถึงฝนตกครับ แต่เราก็ไม่ย่อท้อเราก็ลุยฝนเหมือนกันนะ ใหญ่อยู่นะฮะ château ที่เมืองน็องต์ เป็น château แรกของลุ่มแม่น้ำลัวที่เรามา พรุ่งนี้เราจะเข้าย้ายเมืองแล้วก็ไป château de Saumur ฮะเดอซามัว นี่ทางเข้าครับ มีบ่อน้ำอยู่ข้างนอก ทางเข้าไป museum ข้างในครับ ก็เริ่มด้วยภาพวาด ชั้นสองก็จะเป็นภาพยนตร์ที่นั่งดูหนัง
Et accueille. En 1990, une restauration complète est décidée. Après 20 ans de travaux, le château des Ducs de Bretagne a repris sa place dans la ville dont il devient le musée d'histoire.
ขึ้นมาชั้น3ครับ
Qui en est le commanditaire et meurt en 704. Il investit à nouveau les négociants originaires de Gand et d'Anvers, installés à Nantes au début du XVIIIe siècle. Souhaitant former un négoce, il s'associe à son frère aîné pour créer une société de commerce et d'armement maritime. Celle-ci.
ชั้นที่ 4 ครับ อ๋อห้องนี้สวย ก็บรรยากาศด้านนอก อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ฝนหยุดแล้วครับ ลองเดินไปข้างบนที่มีอะไร อาจจะดูวิวเมืองมุมสูงมั้งเนี่ย คนครับ เป็นแบบนี้ เอาเป็นว่าไม่ขึ้นมาก็ได้ครับ <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หลายชั้นอยู่ โอเคครับ จบปราสาทที่เมืองน็องต์เพียงเท่านี้ครับ อันนี้ไม่อยู่ในแผนนะ พอดีมาถึงแล้วมีปราสาทอยู่ เดี๋ยวไปเข้าคาทิดอร์ครับ อันนี้คือโบสถ์เซนต์นิโคลัสครับ ข้างโบสถ์ก็จะมีเป็นน้ำพุ อย่างนี้เมืองนี้ พอดีอยู่วันมาวันอาทิตย์ฮะค่อนข้างเงียบ แต่อันนี้เป็นน้ำพุครับ เป็น รูปปั้นน้ำพุที่แปลกที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาในยุโรปมา <laughs> ทำเหมือนคนจริงๆอ่ะ เดี๋ยววนให้ดูรอบ ไม่รู้รูปปั้นนี้ทำขึ้นมาใหม่หรือเปล่า แปลกมาก แปลกมากจริงๆ ปกติก็เป็นรูปปั้น เทพเจ้าหรือว่าพระมหากษัตริย์ อันนี้ อะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ นี่คือเมืองน็องต์ครับ มาสถานที่หนึ่งเป็น shopping center ของเมืองน็องต์ฮะ แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์เขาปิดหมด แต่ว่าสถานที่สวยงาม นี่เป็นรูปปั้น ก็อยู่เลยจากน้ำพุเมื่อกี้มาหน่อยหนึ่งฮะ ประมาณ100 เมตร เสียดายร้านปิดเนาะแต่ร้านเปิดอาจจะเปิดไฟแล้วสวยกว่านี้อีก <coughs> ก็ ร้านค้า ร้านแว่น ตรงนั้นร้านขนม หรูหราหมาเห่า เดินหลบฝนไปในตัวครับ ข้างนอกฝนตก วันนี้คงน้องคงได้แค่นี้นะ เดี๋ยวไปหาร้านไวน์กินฮะ มาน็องต์นี่คือต้องการมากินไวน์มุสคาเด้ครับ มุสคาเด้เป็นไวน์ region Loire Valley เขตที่นี่คือมุสคาเด้ที่ผมชอบ โอเคครับ ครับเช้าวันที่ 20 ครับ ผมกำลังออกไปเดินเล่นตอนเช้า ตอนนี้ประมาณ 9:30 ฮะนี่พักที่โรงแรมเมอร์เคียว นี่คือร้านอาหารเมื่อคืนนะฮะ ก็ตอนเช้าวันจันทร์ฮะ เงียบๆ เมืองสงบ พอดีเมื่อวานเห็นเสื้อตัวหนึ่งอยากได้ ก็เลย จะเดินไปซื้อ เขาเปิด 10 โมงฮะ ก็ น่าไปถึงเดินไปถึงก็ร้านจะคงเกือบเปิดพอดี แต่ว่าจะแวะซื้อ เบเกอรี่อะไรนิดหน่อย ไปกิน เป็นอาหารเช้าครับ วันนี้ร้านค้าเริ่มเปิดแล้วฮะ เมื่อวานเงียบสนิท นี่น้ำพุเมื่อวาน ที่เดินมา อากาศเย็นสบายฮะ10 กว่าองศา โชคดีวันนี้ฝนไม่ตก ผมก็ยังติดใจอนุสาวรีย์นี้อยู่ดี หรือก็ทำชั่วคราว เนาะไม่เคยเจอแบบนี้ อาจจะ ถ้าใครเคยมาเมืองนี้ฮะเมืองน็องต์ฮะ เคยเจอแบบนี้ด้วยฮะ มันไม่ใช่แบบนี้ช่วยบอกด้วยนะครับผมว่ามันแปลกๆมันเหมือนเป็น ช่วงเวลาสั้นๆหรือเปล่าที่ทำแบบนี้ มันไม่โบราณเหมือนในยุโรปทั่วไปอ่ะ อันนี้คือโบสถ์ เมื่อวาน อันนี้คือทางที่จะไป ห้างครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูเสื้อที่จะซื้อครับ อีก15 นาทีร้านถึงเปิดเดี๋ยวเดินไป ร้านเบเกอรี่ก่อนดีกว่า ไปหา เบเกอรี่ไปทานเห็นมีร้านพออยู่นะฮะเดี๋ยว จะไปร้านพอ <coughs> ตรงนี้น่าจะเป็นจัตุรัสกลางเมืองเนาะ นี่คือโบสถ์ฮะ สวยนะฮะโบสถ์นี้ เจอแล้วร้านพอ อันนี้คือถนนที่เดินมาจากตรงอนุสาวรีย์นะครับแล้วก็ห้างก็อยู่ตรงนี้ฮะ อ่านว่าอะไร <laughs> ภาษา พอมเมอร์เย่เหรอนี่คือภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาฝรั่งเศสอ่านว่าอะไรไม่รู้นี่ <laughs> มีแอร์เมสด้วยครับ ว้าว ไม่น่าเชื่อฮะเมืองเล็กๆนี้มีช็อปแอร์เมส จริงๆน็องต์เป็นเมืองใหญ่ฮะ แต่ว่าโอทาวเขาไม่ได้ เหมือนกับเมืองที่เราไปมาทางฝั่งบริสตินี คือตึกเขาจะเป็นตึกแบบ เหมือนเมืองที่รวยมั้งฮะ ก็เลย สถาปัตยกรรมจะเป็นอีกแบบหนึ่งแตกต่างจากเมืองดินองหรือเมือง ลวงที่เราไป ช็อปสองข้างทางนี่แอร์เมส ดีคุณพาวไม่มาด้วย <laughs> ผมไม่เดินคนเดียว นี่ช็อปฮะที่จะมาซื้อครับ ยังมืดอยู่เลย และเสื้อตัวนี้ที่อยากได้มาก เสื้อแก้วไวน์1ตัว79ยูโร2ตัว150ยูโร แล้วก็บรรยากาศห้างครับ เป็นร้านขายกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก นี่ครับเดี๋ยวรอร้านนี้เมื่อวานเรามาเดินถ่ายรูปให้ดูแล้วเอ้ยทำคลิปให้ดูแล้วเดี๋ยวรอร้านที่เปิดครับ ได้มาแล้วครับ2ตัว2ตัวนี่ใส่เลย <laughs> ใส่เลยข้างใน สวยงาม ดูลายฮะ ลายสวยไหม โอเคครับเดี๋ยวจะเดินทางไปชาเตอร์เดอซูมัวแล้วฮะแล้วก็ตูครับ สวัสดีครับ